วัดนะครับดูนะครับผมกบย่างเต่านินจานะครับ ดูนะครับไซส์ใหญ่ด้วยนะครับผม เหมือนมีคลื่นใหญ่ๆตามมา คลื่นอะไรเอ่ย หรือว่าคลื่นกบยางเหรอ คลื่นกบยางใหญ่ๆขนาดนั้นเหรอ อืม ใหญ่จริงเว้ยเฮ้ย ของใหญ่จริงเว้ยเฮ้ย ว่าอยู่ว่ามีคลื่นตามมานะ คิดว่าไม่ใช่ปลา ไม่รู้ว่าจะกัดซ้ำอีกหรือเปล่านะ ตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวเป็นโลเลยนะครับ วัดนะครับดูนะครับผมกบย่างเต่านินจานะครับ ดูนะครับไซส์ใหญ่ด้วยนะครับผมเฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ย อุ้ยโลครับเป็นโลครับตัวนี้ เต็มปากนะครับ อุ้ยสัตว์โด ก็ว่าอยู่ทำไมมันกัดแปลกๆวะเนี่ย โอ้โหหนีไม่พ้นมึงจริงเว้ย ชะโดนะครับ ก็ว่าอยู่ปกติคือปลาช่อนมันจะไม่ค่อย มีอาการตามแบบนี้นะครับ ชะโดนะผม ไซส์น่าจะมีโลกว่าเกือบสองโลเลยเนาะ โอ้โหมันหนีไม่พ้นมึงจริงๆเว้ยเฮ้ย อือหือ ได้คลิปด้วย โหดีนะกัดไม่อมนะครับผมถ้าอมเข้าไปนี่เรียบร้อยนะ เต็มเลยของวันนะครับผมเป็นปลาชะโดนะครับ นี่นะครับผม อุตส่าห์หนีมาตกปลาช่อนนะครับ โดนปลาชะโดเฉยนะครับผมไซส์ประมาณน่าจะเกือบสองโลนะครับตัวนี้ นี่นะผมกับกบยางเต่านินจานะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่หมานแค่ช่อนนะผมชะโดก็เอานะครับ นี่นะครับผม กับปลาชะโดไซส์แบบสวยๆนะครับอ้วนๆเลยนะครับ คิดว่า ช่อนไซส์โลนะผมที่ไหนได้นะปลาชะโดนะผมตัวใหญ่มากอะ ครับ นี่นะผมฝากผลงานด้วยนะครับกบยางเต่านินจานะผมของซีแนนนะครับ ขนาด สามจุดห้า เซนนะครับผมน้ำหนัก หก กรัมนะครับ บอกเลยว่าตึงๆนะผมฝากผลงานด้วยนะครับ สุดยอด